สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับปานฟินแลนด์ค่ะ วันนี้จะพาไปชมดอกไม้ค่ะ วันนี้ไปซื้อดอกไม้มาแต่ได้ไม่เยอะค่ะ ได้นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าได้อะไรมามั่ง จะมาจัดสวนค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกไม้ได้มาแค่นี้ยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ได้มาเป็นบางส่วน บ้านนี้จะชอบสีแดงค่ะ นี่ แล้วสาวปานก็จะเอามาใส่อย่างนี้นะคะ ใส่ไว้ก่อน ซื้อมาเสร็จนี่ค่ะ ใส่แบบนี้ นี่ค่ะ ยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะมาปลูก ว่าจะเอามาปลูกแบบนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ พูดไทยก็พูดบ่ชัดค่ะ เนี่ยค่ะ ว่าจะมาใส่ในตรงนี้ แต่อันนี้เราใส่แต่ปลูกไอ้นี้ไปแล้ว สาวปานปลูกต้นไอ้นี้ไปแล้วค่ะ ลงไปแล้ว แต่มันยังไม่ขึ้น แต่อันนี้จะเอามาใส่รอบๆ แล้วก็จะเอาอีกอันนึงมาใส่ ให้มันสวยหน้าร้อนจัดสวนค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ หน้าร้อน บ้านเรา หน้าร้อนบ้านสาวปานพี่น้อง มาเบิงพามาเบิงบรรยากาศค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ พี่น้องพามาเบิงเด้อ อากาศดีดีค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลก็มานั่งเล่นนำสาวปานเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะมอเตอร์ไซค์เพิ่น นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ดอกไม้กำลังบานค่ะ ด่า เห็นบ่ค่ะ นั่งอยู่หั่นค่ะ ลักเอาให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง บ่ได้ขออนุญาตเด้ ลาวสิด่าสาวปานบ่ ถ้าลาวด่าสาวปาน <laughs> สาวปานก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอต่อเด้อค่ะเด้อ <laughs> พาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อย่าเบื่อกันเด้อ พาไปเบิ่งดอกไม้งามบ่ค่ะ พี่น้อง เบิ่ง บานเร็วๆ มื้อนั้นเฮ็ดคราวเดียวแม่จ้ะ คราวเดียวบานแล้ว เบิ่งแหน่ งามบ่พี่น้อง บานเร็วคัก บานเร็วแน่ดอกไม้แหม เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ งามบ่พี่น้อง ดอกไม้งามเนาะค่ะเนาะ พาไปเบิ่งรอบๆ ตอนนั้นพาเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงอันที่หน้าหนาวอะค่ะ บ่แม่นหน้าหนาว เว้าผิด หน้าที่สปริงอะค่ะ เลยไปพุ้นน่ะค่ะ ในป่าพุ้นล่ะ ที่กว้างๆ มาเด้อ ผู้ใดสิมานั่งเล่นม้าเล่นน้อยนำ เบอร์รี่ที่สาวปานเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ขึ้นเป็นอันนี้แล้วค่ะพี่น้อง เบิ่ง เป็นดอกแล้วเด้ค่ะ นี่ค่ะ เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ข้างล่าง แล้วก็เอาหนังสือพิมพ์ปกเป็นดอกแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ คลิปนี้สิยาวแหน่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาให้เบิ่ง อยากไปเบิ่งข้างหลังบ่ค่ะ สิพาไปเบิ่ง อยากไปเบิ่งข้างหลังบ่พี่น้อง สิพาไปเบิ่ง สิพาย่างเบิ่ง ย่างไปป่า เดินไปป่า เดินเข้าป่า เดี๋ยวสิพาเดินเข้าป่าค่ะ พาเดินเข้าป่า เข้าป่าบ้านสาวปานนี่ล่ะวะ มันเสียให้เบิ่ง สิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะ นั่นล่ะ ทางย่างเข้าไปป่าพุ้นล่ะค่ะ แต่ว่าสาวปานก็คือสิบ่ย่างไปไกลปานนั้นดอกค่ะ ขี้คร้านย่างแหม เลยไปทางพุ้นล่ะค่ะ งามบ่พี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้สาวปานกะสิแค่นี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบอีกต่อๆ ไป หน้าฮ้อนอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า